ครับสวัสดี FC ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะที่รับชมทุกช่องทางนะครับ คลิปนี้บ่าวโทนอยู่ที่คงทันฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้อง FC เฮามาอัปเดตถือว่าเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งครับที่มี ดีกรีถึงระดับแชมป์นะครับถือว่าเป็น ควายยักษ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับที่น่านำไปพัฒนา นะครับฉายากับเจ้าก้องปฐพีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายครับ พี่สมิงครับเจ้าของฟาร์มพี่สมิงสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
ผมชื่อนายบรรจงคงทัน ชื่อเล่นสมิงครับผม
ครับ
ฟาร์มคงทันฟาร์มครับ อยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลนากั้ง อำเภอปะคาด จังหวัดบึงกาฬครับ เบอร์โทรศัพท์ 093-123-3800
ครับผมมื้อนี้ก็มาอัปเดต ฉายาเพิ่นกับเจ้าก้องปฐพี
ครับฉายาก้องปัตตภีครับ
นะครับพอเห็นเพิ่นโดนน่าจะประมาณ 6 เดือนมั้งครับช่วงล่าสุดนี้เพิ่นได้แชมป์อยู่ที่ บึงกาฬเนาะ
บึงกาฬ
บึงกาฬ
ครับอำเภอเซกา
นะครับช่วงตุลาตอนนี้ก็กุมภาแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้ พี่สมิงอัปเดตเว้าถึงประวัติเพิ่นก่อน
ครับ
ครับทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นครับประวัติเพิ่นเป็นไงครับ
ครับ ทั้งพ่อเพิ่นนี่ก้องปัตตภีนี่เป็น พ่อนครหลวงครับ แล้วก็ทั้งแม่เพิ่นแม่ดาวเรือง ครับ เป็น พ่อของแม่ดาวเรืองเพิ่มโชค
อ๋อ
ครับ แล้ว
ก็คือครับ
ออกมาจาก ฟาร์มเฮียเลิศแล้วครับ
โอ้นี่คือ มาจากต้นน้ำควายงามเลยมาจากฟาร์มของเฮียเลิศเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับพ่อเพิ่นกับเจ้านครหลวง
ครับผม
นะครับแม่ดาวเรืองอันนี้ได้เพิ่นมาอายุจักเดือนครับช่วงที่ได้เพิ่นมาประจำการอยู่ฟาร์มครับ
9 เดือนครับ
อ๋อแสดงว่ายานมเลย
ครับ
แล้วก็เอามาพัฒนามานั่นเลย
ครับผม
นะครับมาดูแลเลย
ครับ
ช่วงนั้นพ่อจะบอกค่าตัวได้ป่ะครับที่ทมีครับว่าส่งมอบช่วงนั้นนะค่าตัวเพิ่น
1,750,000 บาทครับ
โอ้โห เนี่ยครับพี่น้องครับ ถือว่าสุดยอดอีกตัวหนึ่งครับ ค่าตัว 1,750,000นะครับเจ้าก้องปฐพี นะครับ เท่านี้ จุดเด่นครับความงามลักษณะเด่นของเจ้าก้องปฐพีครับพี่สมิงครับ
แข้งขาใหญ่ครับ จุดเด่นของเพิ่น แล้วก็ หนาครับ ลึก ครับ จุดเด่นของเพิ่นเนี่ย
ได้ความหนาความลึกอายุปัจจุบันเพิ่นตอนนี้หลายเป็นไดครับ อายุ
2 ปี 10 เดือน
วัย2 ปี 10 เดือนกับความสูงครับ
ความสูง 168 เซน ครับ
168นะครับ โอ้โห นะครับพี่น้องครับอายุ2 ปี 10 เดือนสูง168แต่ว่าอนาคตนี่ ต้องรอลุ้นครับพี่น้องครับ 4-5 ปี นะครับต้องมี170อัพขึ้นไป นะครับ อีกจุดใดนะครับที่มักเพิ่นครับจุดเด่นเพิ่นครับ
จุดเด่นของเพิ่นบ่ครับ มันแข้งขาใหญ่แล้วก็ ลำตัว ยาวครับ
ลำตัวยาวนะครับเนาะ
ครับ
ลำตัวยาว
แล้วก็ หน้าตาเพิ่นหล่อครับ <laughs> ครับ
หน้าตาหล่อนะครับเนาะหน้าตาหล่อ หล่อคมครับพี่น้องครับหล่อคมเลยเนี่ยครับ หล่อมากนิสัยหูเชื่องนะครับเดี๋ยวให้พี่สมิงย่างจุงวนนะครับจุงวน นะครับ เบิ่งถ่ายเป็น นะครับ ท้ายหนาท้ายลึกไข่สวยครับพี่น้องครับโอ้ หล่อมากครับ รอผลงานในสนามมันครับพี่สมิงครับ
งานในสนามไปประกวดครั้งแรก ได้ที่ 2อยู่อยุธยารุ่นฟันน้ำนมครับ
ครับอ๋อเข้าสนามเทื่อแรก
ครับ
เป็นได้รางวัลที่ 2รุ่นฟันน้ำนมนะครับ
ครับ แล้วก็ได้ที่1อยู่อำเภอเซกาจังหวัด บึงกาฬ
โอ้ได้รางวัลที่1นะครับช่วงเดือนใดครับช่วงนั้นเพิ่นได้
เดือนตุลาครับ
ตุลาที่ผ่านมาครับพี่น้องครับปี 67
ครับผมวันที่ 27 ตุลา
27 ตุลาที่ผ่านมาครับได้แชมป์ ฟันน้ำนมนะครับช่วงนั้นก็เมื่อนั้นก็บ่าวโทนได้ไปร่วมไปเชียร์ไปชมอยู่ นะครับเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องเขาอยู่ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาภาพโชว์หน้าจอเขา นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่นเป็นนุ่มเป็นบ่าวก็ผสมได้แล้วเนาะ
ครับผม
นะครับไปเจอพี่น้องสนใจพันธุกรรม ตอนนี้ค่าผสมครับพี่สมิงเขาคิดกับพี่น้องจังไดครับ
ผสม จริง 3,000 ให้3
ครับ
ครั้งครับ
ครับ ผสมจริง 3,000 นะครับให้3เทื่อ3ครั้งครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นยังบ่ครับเดี๋ยวพี่น้องเห็นคลิปชมคลิปบ่าวโทนแล้วนะครับเป็น FC ของเจ้าก้องปฐพี
ครับก็ให้โปรโมชั่น 3,000 ก็ลด ให้500เหลืออีก 2,500 10 ตัว
โอ้ ลดเหลือ 2,500 นะครับ10ตัวแรกมาครับ
ครับผม 10 ตัวแรกครับ
10ตัวแรกครับพี่น้องเมื่อถ้าพี่น้องชมคลิปแล้ว นะครับมีแม่พันธุ์อยู่แล้วแถวบ้านเฮาใกล้ๆนี่ ก็เอาแม่พันธุ์มานะครับเฮาคิดในราคาเพียง
ครับ
2,500 บาท
ครับผม
นะครับถือว่า 3,000 นี่ทอนขึ้น500 ค่าน้ำมันให้พี่น้องเขาเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับถือว่าเป็น มือดีครับมือนี้ครับมือดีครับมือนี้เปิดตัวเพิ่นเป็นทางการนะครับเจ้าก้องปฐพีนะครับ เรามีโครงการอย่างบ่ครับไปเทื่อพี่น้อง จับสัตว์บ่แม่นนะครับบ่มีเวลาดูแลประมาณเนี้ครับ เพราะว่ามันขึ้นตอนใด
ครับ ผมก็ ให้เพิ่นมาฝากได้ครับ 3 4 5 วันก็ได้ครับบ่คิดค่าหยังครับ
ครับ เขาก็คิดเฉพาะค่าผสมแหละเนาะ
ครับผม
2,500 10ตัวแรก
ครับ
นะครับ 3-4 มื้อฝากไว้เขาก็บ่ได้คิดหยังเพิ่ม
ครับผม
นะครับแต่ว่าไปเทื่อพี่น้องฝาก ไว้หลายกว่านี้นะครับเมื่อกี้นะครับ
ก็
คิดมือเท่าไหร่ครับคิดเป็นมือกันปะ
คิดวันละ200ครับ
อ๋อคิดวันละ200นะครับคิดวันละ200นะครับ
ครับ
อ๋อครับพี่น้องถือว่า ก็เป็น ราคาเกษตรกร
ครับผม
นะครับในซุมือนี้ครับยุคซุมือนี้ถือว่าควาย เป็นควายงามควายใหญ่ควายยักษ์
ครับ
อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับเจ้ากองปฏิพีที่มาขยายมาปรับปรุงสายพันธุ์พันธุกรรมในแถวบ้านเฮาครับพี่สมิงเนาะ
ครับ ครับผม
ครับพี่น้องบ้านเฮาเลี้ยงควายหลายบ่ครับโซนนี้ครับ
เลี้ยงควายหลายครับแต่เพิ่นเป็นควายที่แบบสายเนื้อ
ครับ
น้อยๆครับถ้ามาปรับนี่ก็ที่ได้ใหญ่ขึ้นครับ
ครับผม
ถ้าเพิ่นมาปรับกับเจ้ากล้องนะ
โอ้
ครับ
แล้วเป้าหมาย พี่สมิงที่นำพ่อพันธุ์มาไว้แถวๆบ้านเฮานี่ เป้าหมายอยากฝากถึงพี่น้องเกษตรกรในแถวบ้านเฮาที่รับชมตอนนี้นะครับว่า เอาควายงามควายยักษ์ไปผสมกับควายในแถวบ้านเฮานี่ออกมาแล้วปรับปรุงแล้วเป็นไงครับ
ก็อยากให้เพิ่นได้ควายเนื้อควายใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ
ครับ
เพื่ออันอยากเอามาเป็นพ่อพันธุ์แถวนี้ ครับผมเพราะว่าอยากเพิ่นสร้างแบบให้โครงสร้างมันใหญ่ขึ้นครับ
ครับ
ของเกษตรกรจากตัวเล็กๆให้มันได้มีราคาขึ้นแน่นะครับ ผมก็เลย นำมาเป็นพ่อพันธุ์อยู่คอกฟาร์มคงทันฟาร์มนี่แหละครับ
ครับผม ฟาร์มเฮากะอยู่ติดถนนใหญ่เนาะไปมาสะดวกครับ
ครับ ครับผม
เนี่ยครับพี่น้องครับอยู่เนี่ย
ครับ
บ้านน้องบัวป่ะครับบ้านเฮาครับเนาะ
บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัวครับพี่น้องครับ ตำบล
นากั้ง
นากั้งครับ
อำเภอปะคาดจังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬ
ครับ
นะครับพี่น้องครับ สนใจก็มาเยี่ยมมาชมตัวจริงก่อนก็ได้ครับเนาะแต่เฮาบ่สะดวกเอาแม่พันธุ์มาก็มาชมได้
ครับ ครับผม
นะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาทุกคนเลย
ครับผมครับยินดีทุกคนเลยครับทุกท่านที่มา
ยินดีทุกคนเลย
บ่ได้ประสมมาพูดคุยกันก็ได้ครับ
ครับ
<laughs>
บรรยากาศดีพร้อมนะครับพี่น้องครับเนี่ยครับบรรยากาศดี
ครับ
นะครับ ต้อนรับดีครับกันเองครับ พี่สมิงครับกับพี่ปูนะครับ เอาสุดท้ายก็ ฝากถึงพิกัดฟาร์มเฮาอีกรอบนึงแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับพิกัด คงทันฟาร์มอยู่บ้านหนองบัว ตำบลนากั้งอำเภอปะคาดจังหวัดบึงกาฬเบอร์โทรศัพท์ 093-123-3800
หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งก็084นะครับเนาะ4413928นะครับคุณเอ
ครับผม
นะครับไปบ่ถึกบ่ถึกก็โทรหาก่อนได้หรือว่าสอบถามเส้นทางจากบ่โทนก็ได้นะครับ Messenger มาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่โทนจะ แชร์เส้นทางบอกเส้นทางให้นะครับ เอามานี่ก็สุดท้ายครับบ่โทนคนโกจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะ ขอบคุณพี่สมิงหลายขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณ FC ที่รับชมครับที่ติดตามทุกช่องทางครับรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มเฮา นะครับเจ้าก้องปฐพีนะครับ ยังวนนะครับพี่ ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ว่าขอบคุณและสวัสดีครับ โอเค วนเลยครับผมโอ้หล่อมากครับ สูงใหญ่ยาวมากนะครับ เนี่ยครับท่านี้รอเลยนะครับ